สวัสดีครับเจอกันนะฮะวันนี้นะครับอาจมีรถตักของยี่ห้อ KOMATSU นะฮะมาแนะนำให้ชมกันนะครับเจ้าตัวนี้เนี่ยก็จะตามชื่อต้นคลิปของเราเลยนะฮะเป็น KOMATSU รุ่น ดับเบิลยู เอ หนึ่งร้อย รุ่น เจ็ด นั่นเองนะครับตัวนี้นะครับอ่าก็ถือได้ว่าเป็นรุ่นที่ค่อนข้างใหม่มากๆนะครับเจ้าตัวรุ่น เจ็ด นะครับเพราะรุ่น เจ็ด แบบนี้เนี่ยเขาจะใหม่นะฮะก่อนรถที่ขายที่ศูนย์ KOMATSU บ้านเราเนี่ยเข้าไปอีกหนึ่งรุ่นนะครับอ่าใหม่กว่ารถศูนย์หนึ่งรุ่นนะเพราะว่ารุ่นศูนย์เนี่ยมือหนึ่งบ้านเรานะฮะยังขายเป็นแค่รุ่น หก อยู่นะครับแต่ว่าตัวนี้เนี่ยล่อเข้ามาเป็นรุ่น เจ็ด ขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็แน่นอนนะด้วยความที่เขาเป็นรุ่นใหม่ขึ้นมาแล้วเนี่ยพวกโฉมนะฮะบอดง body หน้าตาของเขานะฮะก็จะมาพร้อมกับรูปทรงโฉมใหม่เช่นกันนะครับก็จะดู modern นะฮะดูหล่อนะฮะรูปทรงเขาเนี่ยจะมีการเล่นความโค้งความเหลี่ยมเพิ่มมากยิ่งขึ้นนะฮะก็จะทำให้รูปทรงนะฮะ body ของเขาเนี่ยมีความสวยงามมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับนี่ ดับเบิลยู เอ หนึ่งร้อย รุ่น เจ็ด นะครับก็จะตีโลโก้ด้านข้างแบบนี้เลยนะครับอ่านี่นะฮะสวยมากแล้วก็เจ้าตัวนี้เนี่ยก็จะมาพร้อมกับสเปคที่เป็นสเปคยางตันแบบนี้เลยนะครับมีมาให้ทั้งสี่เส้นเลยนะนี่นะครับอ่าสเปคยางตันแบบนี้เลยนะครับก็ถือว่าคุ้มค่ามากๆนะครับเอาไปใช้เนี่ยใช้กันได้ยาวๆเลยนะครับไม่ต้องกลัวเลยว่าจะต้องมานั่งป่ายางไหมจะต้องมานั่งซ่อมยางไหมนะครับไม่ต้องกลัวเลยนะใช้งานได้ยาวๆจนกว่ายางของเขาเนี่ยจะหมดได้เลยนะครับอารมณ์เนี่ยเหมือนกับโฟล์คลิฟต์นะก็คือใช้ไปเลยนะครับสาม สี่ ห้า ปีเนี่ยใช้ไปได้เลยยาวๆเลยนะครับตัวนี้นะครับแล้วก็มูลค่าของยางตันเนี่ยค่อนข้างสูงมากๆนะลูกค้าครับเทียบกับยางลมเนี่ยมูลค่าเนี่ยต่างกันเป็นสิบเท่าเลยนะเพราะว่ายางตันตัวหนึ่งเส้นเนี่ยแสนกว่าบาทแล้วนะครับลูกค้าครับสี่เส้นเนี่ยก็ล่อไปเกือบห้าแสนแล้วนะครับแต่ว่าแค่ถ้าเกิดเป็นยางลมธรรมดาเนี่ยตกเส้นแล้วประมาณหมื่นกว่าบาทเท่านั้นนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดท่านใดที่ได้ใช้ยางตันนะตัวนี้เนี่ยตอบโจทย์แน่นอนและก็คุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนนะครับคันนี้นะครับอ่าแล้วก็ในส่วนของขนาดบุ้งกีของเขานะตัวนี้เนี่ยก็จะมาพร้อมกับบุ้งกีขนาด หนึ่งจุดสอง คิว นั่นเองนะครับตามไซส์รถตักไซส์ ดับเบิลยู เอ หนึ่งร้อย นั่นเองนะครับผมนี่นะฮะบุ้งกี หนึ่งจุดสอง คิว นะอ่าแล้วก็ในส่วนของพวกสภาพแขนนะฮะ boom arm ของเขาเนี่ยมาเนื้อเต็มหมดเลยนะครับไม่มีรอยร้าวรอยดามนะครับนี่นะฮะหล่อมากนะครับอ่ะเดี๋ยวแวะดูเกียร์กันหน่อยในส่วนของระบบเกียร์นะฮะตัวนี้แน่นอนด้วยความที่เขาเป็นรุ่นใหม่ขึ้นมาแล้วนะครับเขาจะใช้งานระบบเกียร์เนี่ยเป็นระบบเกียร์ปั๊มไฮดรอลิกนั่นเองนะครับหรือว่าเกียร์ hydrostatic นะครับซึ่งการใช้งานของเขาเนี่ยบอกได้เลยว่าเราจะใช้งานเนี่ยได้ง่ายมากๆเพราะว่าเขาใช้งานเป็นเกียร์ automatic นะครับผลักหน้าผลักหลังอย่างเดียวนะครับอารมณ์เนี่ยเหมือนกับรถเก๋งรถกระบะหรือว่าถ้าเกิดเทียบกันง่ายๆคือเหมือนกับรถโฟล์คลิฟต์นั่นเองนะครับใช้งานได้ง่ายนะแต่ว่าณตอนนี้เนี่ยเดี๋ยวเราลองมาดูสภาพลูกเกียร์ของเขาใกล้ๆกันหน่อยนะครับ นี่นะฮะสภาพหน้าตาลูกเกียร์ของเขานะครับก็จะหน้าตาประมาณนี้นะครับผมมาแล้วก็ในส่วนของสภาพเกียร์ของเขานะครับก็มาแห้งสวยดีมากๆนะจุดรั่วซึมเนี่ยไม่มีเลยนะครับคันนี้นะครับแห้งกริบนะครับอ่าโอเคมาในส่วนของเครื่องยนต์กันแล้วเดี๋ยวเราเปิดดูเครื่องยนต์กันบ้างในส่วนของเครื่องยนต์ของเจ้าตัวนี้นะครับเขาก็จะใช้งานเครื่องเนี่ยเป็นเครื่องยนต์สี่สูบเทอร์โบนั่นเองนะครับลูกค้าครับแล้วก็ในส่วนของเจ้าตัวรหัสเครื่องของเจ้าตัวร้อยขีดเจ็ดคันนี้เนี่ยเขาจะใช้งานเป็นเครื่องยนต์ KOMATSU สี่ ดี เก้าสิบห้า แอล นะครับลูกค้าครับนี่นะฮะอันนี้เป็นสภาพฝั่งหัวฉีดของเขานะเดี๋ยวเรามาดูสภาพใกล้ๆกันนะครับ นี่นะครับสภาพหน้าตาฝั่งหัวฉีดของเขานะครับก็จะหน้าตาประมาณนี้นะครับลูกค้าครับนี่นะฮะด้านข้างในตีตาโลโก้ ดับเบิลยู เอ หนึ่งร้อย ชัดเจนเลยนะครับแล้วก็ในส่วนของพัดลมด้านหลังของเขานะฮะตัวนี้เนี่ยก็จะใช้งานเป็นระบบพัดลมไฮดรอลิกแบบใหม่นั่นเองนะครับอ่านี่ถ้าเกิดเป็นรุ่นใหม่เนี่ยจะใช้เป็นแบบนี้หมดเลยนะครับพัดลมไฮดรอลิกนะแล้วก็ความเร็วรอบของเขาเนี่ยก็จะหมุนเร็วขึ้นตามความร้อนของเครื่องยนต์นั่นเองนะครับก็ถือว่าดีมากๆนะแยกออกมาเป็น auto เลยนะครับไม่ต้องมามีคอยแบบมีสายพานเครื่องนะฮะคอยดึงกำลังจากเครื่องยนต์แล้วนะครับแยกมันปั๊มอีกลูกนึงเลยแล้วก็ตั้งเป็น auto ไปเลยนะครับก็ถือว่าดีมากๆนะตัวนี้นะครับอ่ะเดี๋ยวมาดูสภาพฝั่งเทอร์โบกันบ้างนะครับ นี่นะครับสวยมากๆนะครับบอกเลยนะเครื่องยนต์เนี่ยแห้งทุกจุดนะฮะจุดรั่วซึมไม่มีนะครับแล้วก็พวกเสียงเครื่องนะฮะการทำงานของเครื่องยนต์ของเขาเนี่ยก็ทำงานได้แน่นนิ่มและที่สำคัญเงียบดีมากๆนะครับตามสไตล์รถตักรุ่นใหม่นะยิ่งใหม่ยิ่งเงียบนะครับตัวนี้นะครับอ่าโอเคเดี๋ยวเราตัดขึ้นไปด้านบนนะลูกค้าครับแล้วก็เดี๋ยวมาลองขับ test ในส่วนของแรงปั๊มแล้วก็แรงเกียร์ของเจ้าคันนี้กันนะครับไป นี่นะครับก็ถัดขึ้นมาด้านบนนะฮะอันนี้เนี่ยก็จะเป็นสภาพหน้าตาภายในนะฮะของเจ้าตัว ดับเบิลยู เอ หนึ่งร้อยรุ่นเจ็ดคันนี้นะครับอ่าโอเคเดี๋ยวเราลองเข้าไปนั่งแล้วก็เดี๋ยวมาลองขับ test กันนะครับชิปนี่ นะฮะพอนั่งแล้ว feeling ของน้องเขานะฮะก็จะประมาณนี้เลยนะครับ control เนี่ยก็แน่นอนเป็น control เดียวนะรุ่นใหม่นะครับนี่นะฮะขึ้นลงแล้วก็ซ้ายขวาคว่ำหงายนั่นเองนะครับอ่ะเดี๋ยวลองกดตัว test ปั๊มกันก่อนเลยนะครับนี่นะฮะขึ้นได้นิ่มๆนะฮะชิวๆเลยนะครับนี่นะฮะอ่ายกแขนกันบ้างนะครับ อืมขออภัยใส่เกียร์ค้างไว้นะครับ <laughs> นี่นะฮะ อ่าในส่วนของแรงปั๊มนะฮะก็แน่นอนนะฮะทำงานได้ไวนะฮะแล้วก็แรงดีมากๆเลยนะครับมาปั๊มแรงนะฮะไวนะครับ นี่นะครับนิ่มมือมากๆนะครับตัวนี้นะครับ อ่าโอเคถัดมาในส่วนของเกียร์ก็ได้ตามตามที่ได้แจ้งไปนะฮะเป็นเกียร์ automatic นั่นเองนะครับการใช้งานก็ง่ายๆผลักหน้าผลักหลังอย่างเดียวเลยนะครับตัวนี้นะครับแล้วก็ข้อดีของพวกรถรุ่นใหม่เนี่ยพวกเกียร์ปั๊มนะฮะ speed ต้นนะฮะความแรงความไวในการทำงานของเขาเนี่ยขึ้นชื่อเลยนะครับคือเหยียบไปเนี่ยไม่ต้องรอรอบเลยนะครับแป๊บเดียวมาเลยนะครับตัวนี้นะครับนี่เหยียบปุ๊บพุ่งปั๊บนะครับ speed ต้นเนี่ยค่อนข้างแรงไวนะครับแล้วก็พวกความนิ่มนะฮะความคล่องตัวในการทำงานเนี่ยก็มีค่อนข้างสูงมากๆเช่นกันนะครับตัวนี้นะครับอ่านี่นะฮะ ขับนิ่มนะฮะพวงมาลงพวงมาลัยนิ่มนะฮะคันเร่งเบรกเนี่ยนิ่มเบามือดีมากๆนะครับความคล่องตัวก็อย่างที่ได้แจ้งไปนะฮะมีค่อนข้างสูงเลยนะคันนี้นะครับอ่าและก็ข้อดีนะฮะอีกอย่างหนึ่งของพวกเกียร์ปั๊มไฮดรอลิกเนี่ยก็คือว่าเวลาที่เราผ่อนคันเร่งของเขานะครับลูกค้าครับเขาจะช่วยชะลอความเร็วแล้วก็ช่วยเบรกนะฮะให้รถเนี่ยหยุดอยู่กับที่ไปเองด้วยนะครับนี่สังเกตนะครับผมไม่ได้เหยียบเบรกนะแต่ว่าจะชะลอความเร็วเอานะครับเนี่ยนะฮะพอพอผ่อนคันเร่งปุ๊บเขาก็จะชะลอความเร็วแล้วก็เบรกให้รถหยุดอยู่ให้รถหยุดอยู่กับที่ไปเองนะครับแล้วก็เวลาที่เราใส่เกียร์เนี่ยนะฮะและถ้าเกิดเรายังไม่ได้เหยียบคันเร่งนะฮะรถก็จะไม่ไหลด้วยนะครับนี่ผมใส่เกียร์เดินหน้าไว้นะรถก็ไม่ไหลนะครับเพราะว่าผมยังไม่ได้เหยียบคันเร่งแต่ว่าถ้าเหยียบปั๊บเนี่ยก็คือพุ่งเลยนะครับนี่นะฮะอ่าถ้าผ่อนปุ๊บก็จะชะลอความเร็วนะครับแล้วก็จะค่อยๆเบรกไปเองแบบนี้นะครับนี่นะฮะเป็นเหมือนกันทั้งเดินหน้าทั้งถอยหลังนะครับนี่นะฮะพอผ่อนคันเร่งปุ๊บเขาจะชะลอนะครับแล้วก็จะค่อยๆเบรกให้หยุดอยู่กับที่เองนะครับซึ่งระบบนี้เนี่ยก็ดีมากๆนะฮะถ้าขับใช้งานทั้งวันเนี่ยไม่เมื่อยไม่เหนื่อยแน่นอนนะครับเพราะว่าเหมือนกับว่าเราใช้งานขาของเราเนี่ยแค่ข้างเดียวเองนะครับก็ช่วยคนขับทำงานได้แบบว่าสบายมากๆนะครับตัวนี้นะครับอ่าโอเคอันนี้ก็เป็นในส่วนของสภาพภายในนะแล้วก็เป็นการลองขับ test เบื้องต้นของเจ้าตัว ดับเบิลยู เอ หนึ่งร้อย รุ่น เจ็ด คันนี้นะครับ สำหรับลูกค้าท่านใดนะครับผมที่ดูแล้วสนใจนะฮะเจ้าตัวรถตัก KOMATSU ดับเบิลยู เอ หนึ่งร้อย เจ็ด คันนี้นะครับก็สามารถติดต่อเข้ามานะฮะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะครับได้ที่เบอร์โทรที่ขึ้นตัวนี้ด้านบนขวามือได้เลยนะครับแล้วก็เดี๋ยวพอลูกค้าติดต่อเข้ามานะครับอาจก็จะมีรูปของเขานะละเอียดละเอียดรอบคันนะครับพร้อมกับวิดีโอตอนขับทดลองใช้งานของเขานะครับแบบละเอียดละเอียดเลยนะฮะก็จะมีส่งให้กับลูกค้านะครับได้ดูได้ชมกันทางไลน์อีกทีนึงนะเพื่อใช้ในการประกอบการตัดสินใจนะครับคันนี้เนี่ยก็บอกได้เลยว่ามาสวยมากๆนะฮะแล้วก็ในส่วนของแรงปั๊มนะฮะเครื่องเกียร์ของเขาเนี่ยทำงานได้แน่นแรงดีหมดเลยนะครับเอาไปเนี่ยพร้อมลุยงานได้เลยนะครับคันนี้นะครับอ่าก็ถ้าเกิดท่านไหนที่ดูแล้วสนใจนะครับก็ติดต่อเข้ามาได้เลยแล้วก็ในส่วนของค่าตัวของน้องเขานะครับตัวนี้เนี่ยก็อยู่แค่ล้านกลางๆเท่านั้นนะครับถ้าเกิดท่านไหนที่ดูแล้วสนใจนะฮะก็อย่าลืมติดต่อเข้ามานะครับสำหรับวันนี้ก็ฝากไว้เท่านี้นะฮะกับเจ้าตัว KOMATSU ดับเบิลยู เอ หนึ่งร้อย เจ็ด คันนี้นะครับถ้าเกิดท่านไหนที่ดูแล้วชอบนะฮะก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะฮะแล้วก็ฝากกด subscribe นะครับให้ผมด้วยนะเพื่อจะไม่พลาดนะครับสินค้าตัวใหม่ของเรานะครับผมสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ